สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมพี่บังคนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเรามาจะดูอยู่กับอ่าโตโยต้าเวลไฟหรือว่าเอาผ่านรุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการรื้อถอดหน้ากากเปลี่ยนวิทยุอันใหม่ครับนี่วิทยุอันใหม่นะครับเป็นจอยดอยนะครับยี่ห้อนากาบิชินะครับลูกค้าเลือกเป็นแรมสี่ทับสี่นะครับวิธีการรื้อนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ขันหัวเกียร์ออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแค่กิ๊บล็อกนะครับ
อุ๊ย
อ่าก็จะประมาณนี้ครับดึงออกมาได้เลยครับผมง่ายๆครับนี่ไม่ได้ยากนะครับ อันนี้หน้ากากเดิมนะครับ อันนี้หน้ากากใหม่นะครับ พร้อมจอยดอยนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมารื้อถอดตัวนี้กันนะครับ นี่เอาให้ดู รื้อไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะครับ
ต้องใช้ความชำนาญการนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากจะดึงก็ดึงนะคะ
ครับผม
แตกได้นะ ดึงเลยค่ะ
แล้วก็ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นที่สองดึงออกมาเลยครับ นี่
อืม
เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิทยุเดิม เป็นลักษณะนี้พังแล้วนะครับเนี่ย ใช้งานไม่ได้นะครับสำหรับ
อืม
control พวงอะไรก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม